ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่กลับปืนแล้วเบเยรินรับอยากอยู่เบติสต่อซีซั่นหน้า ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เอ็กตอร์เบลินแบ็คขวาตัวยืมของเรอัลเบติสยอมรับว่าเขาอยากจะอยู่ค้าแข้งในสเปนต่อไปในซีซั่นหน้าแม้จะเหลือสัญญากับอาร์เซนอลต้นสังกัดอยู่ก็ตาม แข้งวัย 29 ปีเริ่มได้รับโอกาสลงสนามน้อยลงกับทัพปืนใหญ่จนแสดงความต้องการจะย้ายทีมอย่างชัดเจนและถูกปล่อยให้กับเบติสยืมตัวแบบไม่มีออปชั่นซื้อขาดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในขณะที่ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดหลักจนถึงปี 2023 ล่าสุดเจ้าตัวก็มาพูดถึงอนาคตในการค้าแข้งของเขากับต้นสังกัดปัจจุบันว่า ผมไม่รู้ว่าจะได้อยู่ต่อไหมแต่ก็เหมือนที่ผมบอกมาตลอดว่าถ้าผมไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อในซีซั่นหน้าผมก็คงไม่ย้ายมาตั้งแต่แรกเบลินกล่าวกับเอลเดสมาคิว มันมีหลายอย่างที่ต้องตัดสินใจแต่ที่ผมต้องการตอนนี้คือการสนุกกับซีซั่นนี้ตอนที่ผมอยู่ที่นี่และอะไรมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันก็ต้องเกิด เควินแคมเบลเชื่อว่ายูเซฟเอนเนเซรีกองหน้าตัวเก่งของเซบียาจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในแดนหน้าของอาร์เซนอลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากที่พวกเขากำลังมีข่าวกับแข้งรายนี้ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ดาวยิงชาวโมร็อกโกกลายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเดอะกันเนอร์สในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่โชว์ฟอร์มกับเซบียาได้อย่างน่าประทับใจโดยลงเล่นไป 6 นัดยิงได้ 3 ประตูและทำอีก 1 แอสซิสต์เฉพาะในลาลิกา เอนเนซรีย้ายมาจากเลกาเนสด้วยค่าตัวเพียง 20 ล้านยูโรเมื่อปี 2020 โดยคาดว่าหากมีการย้ายทีมครั้งต่อไปค่าตัวจะพุ่งขึ้นเป็นอย่างต่ำที่ 35 ล้านยูโรโดยแคมเบลออกมากล่าวถึงสตาร์รายนี้ว่า เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆสำหรับผม ถ้าเขาย้ายมาร่วมทีมจะสร้างความน่ากลัวในแผงเกมรุกได้อย่างแน่นอน ผมจะบอกคุณให้เลยว่าเขาจะสามารถสร้างความอันตรายในแดนหน้าเขามีรูปร่างที่ดีมีความเร็วรู้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหนและยังมีทักษะอันล้นเหลือด้วยอดีตดาวเตะปืนโตกล่าว ชิลูแจ้งเหตุผลทำไมอาลัยเชลซีมากกว่าตอนย้ายออกจากอาร์เซนอล โอลิเวียชิรูกองหน้าจอมเก่าของเอซีมิลานยอมรับว่าต้องการอำลาเชลซีนั่นทำให้เขาทำใจได้ยากกว่าการย้ายจากอาร์เซนอลต้นสังกัดแรกในพรีเมียร์ลีกซีก ตามรายงานจากทอล์กสปอร์ต ดาวยิงวัย 35 ปีย้ายมายังถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อปี 2012 โดยค้าแข้งอยู่นานถึง 6 ปีก่อนจะถูกทีมสิงห์บลูดึงไปร่วมทีมเมื่อปี 2018 และย้ายมาเล่นในเกาโชเซราเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามชิรูยอมรับว่าแม้จะค้าแข้งกับเชลซีในระยะเวลาที่สั้นกว่าอาร์เซนอลแต่ก็ทำให้เขารู้สึกใจหายเมื่อต้องเดินออกจากทีมหลังจบฤดูกาลก่อน ผมมีช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ที่อาร์เซนอลแต่ที่เชลซีผมสามารถพูดได้ว่ามันรู้สึกมากกว่าเพราะผมเป็นแชมป์ที่นั่นดาวเตะมิลานกล่าวกับทอล์กสปอร์ต มันเป็นความรู้สึกที่ยากจะเอ่ยตอนที่ย้ายออกมาจากมงเปลีเย่และอาร์เซนอลแต่มันรู้สึกเศร้ามากกว่าตอนที่ย้ายออกมาจากเชลซีเพราะตอนนั้นผมไม่ได้ลงสนามให้ทีมเลยในช่วง 3 เดือนสุดท้าย ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ดีที่ผมจะย้ายออกมาและหาความท้าทายอีกครั้ง เหลือเชื่อแข้งดังที่ไม่เคยได้รางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งเดือนของพรีเมียร์ลีก สำหรับนักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนั้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนต่างๆถือเป็นหนึ่งในรางวัลที่มีคุณค่ามากๆซึ่งรางวัลประจำเดือนกันยายนของปีนี้ตกเป็นของคริสเตียโน โรนัลโดปีกคนดังของแมนยูไนเต็ดที่สามารถทำประตูในลีกของช่วงเดือนที่แล้วได้3ลูกด้วยกัน แน่นอนในสายตาของหลายคนแล้วนั้นคนที่เป็นนักเตะชื่อดังย่อมมีโอกาสที่จะได้รางวัลไปเชยชมมากกว่านักเตะกลุ่มอื่นๆแต่เชื่อหรือไม่ว่ามีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์บางรายที่ไม่เคยได้สัมผัสกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งเดือนของพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ที่มันมีการมอบรางวัลนี้ครั้งแรกในฤดูกาล 1994 ถึง 1995 เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เราจะมายกตัวอย่างสักหน่อยว่าคนในกลุ่มนั้นมีใครบ้าง ดาบิด เดคยา นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2011 เดคยาโชว์ฟอร์มเซฟสวยๆได้หลายต่อหลายครั้งจนทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะในเกมที่น่าจะเสมอและเสมอในเกมที่น่าจะแพ้ถึงหลายนัด จนส่งผลให้เขาเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดของโลกในช่วงหนึ่งด้วย ผลงานดังกล่าวทำให้เดคยาถึงขั้นเคยได้รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2017 ถึง 2018 จากการเป็นนายทวารที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในซีซั่นดังกล่าวแต่ถึงอย่างนั้นเขากลับไม่เคยได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกแม้แต่หนเดียวเพียงแต่เขายังมีโอกาสลุ้นอยู่เพราะจนถึงตอนนี้เขาก็ยังเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พาทริก วิเอรา ตอนที่เขายังอยู่กับอาร์เซนอลนั้นวิเอราถือเป็นแกนหลักของทีมอย่างไร้ข้อกังขาเขาถึงขั้นเคยนำทีมได้แชมป์ลีกไปครองได้ถึง3สมัยและหนึ่งในนั้นคือการเป็นแชมป์ลีกแบบไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาลด้วยแถมเขายังเคยได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2000 ถึง 2001 อีกต่างหาก อย่างไรก็ตามตลอดชีวิตการเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นเวลา 9 ฤดูกาลนั้นวิเอราไม่เคยได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเลยทั้งที่อดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาหลายคนเคยได้รางวัลนั้นอย่างเช่นเธียร์รี่ อองรี โรแบร์ต ปิแรส ซิลแวง วิกตอร์ เดนิส เบิร์กแคมป์ เฟรดิก ลุงเบิร์ก ที่จริงขนาดอเล็กซ์ แมนนิงเกอร์อดีตนายทวารอาร์เซนอลยังเคยได้รางวัลนี้เลยจากผลงานเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี 1998 ยาย่า ตูเร่ ยาย่าถือเป็นสตาร์ดังลำดับต้นๆของแมนซิตี้จากการที่เขาเคยเป็นหนึ่งในแกนกลางของทีมได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงทำผลงานได้สุดยอดแทบทุกฤดูกาลซึ่งมันก็ทำให้เขาเคยได้แชมป์ลีกร่วมกับแมนซิตี้มากถึง3สมัยด้วยกัน ถึงกระนั้นยาย่ากลับไม่เคยได้รับเลือกให้เป็นแข้งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกแม้แต่ครั้งเดียวแต่เขาก็ไม่เคยถูกเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกโดยอย่างดีที่สุดก็คือการติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA 2 ซีซั่นอเล็กซิส ซานเชสถึงแม้ว่าผลงานของอเล็กซิสตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์จะถือว่าน่าผิดหวังแต่ฟอร์มของเขาตอนเล่นให้อาร์เซนอลมันยอดเยี่ยมมากๆจนหากจะบอกว่าเขาเคยเป็นหนึ่งในตัวแบกของไอ้ปืนใหญ่มันก็ไม่ถือว่าเป็นคำพูดที่เกินเลยไปเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามเขาก็เป็นแข้งดังอีกหนึ่งรายที่ไม่เคยถูกเลือกให้เป็นเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งเดือนของพรีเมียร์ลีกที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือการได้รางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนของ PFA จากการโหวตของแฟนๆ2สมัย ประกอบด้วยเดือนตุลาคมปี 2014 กับเดือนเดียวกันของปี 5 แวงซองกอมบานี อดีตกองหลังชาวเบลเยียมได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก จากการที่เคยเฝ้าแนวหลังให้กับแมนซิตี้ได้อย่างแข็งแกร่ง จนถือเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้แมนซิตี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่เขาก็เป็นคนดังอีกคนที่ไม่เคยได้รางวัลนี้เลย แม้ว่าจะเคยได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 ก็ตาม ดิดิเย่ ด็อกบา ดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีก 2 สมัยในฤดูกาล 2006 ถึง 2007 กับ 2009 ถึง 2010 เคยติดทีมยอดเยี่ยมของ PFA 2 หนในซีซั่น 2006 ถึง 2007 กับ 2009 ถึง 2010 นี่เป็นเพียงตัวอย่างของรางวัลส่วนตัวที่ด็อกบาได้รับในตอนเล่นให้กับเชลซี ซึ่งถือเป็นรางวัลที่คู่ควรแล้วเมื่อเทียบกับผลงานที่เขาทำได้ แต่มันน่าแปลกใจเหลือเกินที่ด็อกบากลับไม่เคยถูกเลือกให้ได้สัมผัสกับการเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนแม้แต่ครั้งเดียวเลย โดยช่วงที่ด็อกบาเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้น อดีตเพื่อนร่วมทีมเชลซีของเขาที่เคยได้รางวัลนั้นมีอย่างเช่น ปีเตอร์เช็ค แฟรงค์แลมพาร์ด จอห์นเทอร์รี่ โจโค เดโก้ และนิโคล่า อาเนลกา เป็นต้น มีการเปิดเผยสถิติการให้จุดโทษของพรีเมียร์ลีกกลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนหลายปีก่อนหน้า หลังปรับกฎการเช็ค VAR ให้ลูกจุดโทษยากกว่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หลังผ่านไป 70 นัดของซีซั่นนี้มีการแจกจุดโทษเพียง 17 ครั้งเท่านั้น ซึ่งหากนับช่วงเดียวกันของเมื่อซีซั่นก่อน มีการให้จุดโทษมากกว่า 2 เท่าหรือ 36 ครั้งด้วยกัน แน่นอนว่า VAR คือเหตุผลหลักของความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เพราะมีการเปลี่ยนคำจำกัดความของการทำแฮนด์บอลในกรอบ รวมถึงการปะทะแบบไม่ชัดเจน ทำให้ตัวเลขลดลงมาอย่างยิ่ง ค่าเฉลี่ยจุดโทษ 0.24 ครั้งต่อเกม หรือราวๆ 1 ครั้งต่อ 4 แมตช์ ลดลงไปเท่ากับค่าเฉลี่ยของพรีเมียร์ลีกตามปกติ ซึ่งย้อนไปจนถึงช่วงขึ้นศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมา ไม่เท่านั้นจำนวน 17 จุดโทษยังถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 18.91 ครั้ง เมื่อนับจำนวนเกมเท่ากันตั้งแต่ปี 2000 โดยมีเพียงฤดูกาล 2005 ถึง 2006 ที่น้อยกว่าคือ 10 ครั้งเท่านั้น สำหรับตัวเลขยิงเป้าจากระยะ 12 หลา 36 ครั้งเมื่อปีก่อนถือว่ามากที่สุดแล้ว รองลงมาก็คือฤดูกาล 2003 ถึง 2004 ซึ่งมีการแจกไป 29 หน ซึ่งการนำ VAR มาใช้แจกจุดโทษในซีซั่นก่อน มีการให้ฟาวล์ในกรอบไปถึง 125 ลูก เมื่อจบซีซั่น ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ